สวัสดีค่ะ มาพบกับโบอีกครั้งนะคะ ในช่วงบันเทิงข้างบ้านค่ะ วันนี้นะคะโบก็มีเรื่องราววงการบันเทิงร้อนๆฮอตๆนะคะ มาเมาท์มอยให้เพื่อนๆฟังค่ะ มาเริ่มต้นกันด้วยที่น้องไอซ์ปรีชญานะคะ น้องนางเอก เอ็ม วี เมลอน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 
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
เพราะตอนนี้นะคะมีกระแสข่าว เนื่องจากมีชายหนุ่มลูกครึ่งไทยอิตาเลียนนะคะ ได้โพสต์ภาพรัวๆเลยนะคะ เกี่ยวกับภาพที่เป็นสวีทระหว่างชายหนุ่มกับน้องไอซ์นะคะ ซึ่งหลายคนก็สงสัยว่าเฮ้ยเป็นแฟนกันหรอ น้องไอซ์มีรักครั้งใหม่หรอ ทุกคนก็เข้าไปแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามใน ไอ จี น้องไอซ์ค่ะ แต่ล่าสุดนะคะ น้องไอซ์ปรีชญานะคะ ก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วค่ะว่า ภาพที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ระหว่างน้องไอซ์แล้วก็ชายหนุ่มคนนั้นนะน้องไอซ์บอกว่าความจริงอ่ะไอซ์กับชายหนุ่มอ่ะเคยคบกันช่วงระยะเวลานึงแต่ตอนนี้นะจบความสัมพันธ์ไปแล้ว ซึ่งไอซ์ก็งงมากเหมือนกันว่าไอซ์จบความสัมพันธ์ไปแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าชายคนนี้ลงภาพน้องไอซ์ต้องการสื่อถึงอะไร ไอซ์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นน้องไอซ์ก็เลยอยากชี้แจงให้เพื่อนๆทราบค่ะว่าสถานะความสัมพันธ์ระหว่างน้องไอซ์กับชายหนุ่มคนนี้นะคะ คือจบความสัมพันธ์ไปแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะน้องไอซ์นะคะ มุ่งรับงาน Make Money อยู่นะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องไอซ์ด้วยนะคะ ค่ะ ถ้ายังไงนะคะโบก็ขอเมาท์มอยเรื่องราววงการบันเทิงแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ